โอเคนะผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่เกม King Legacy อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาฆ่าเจ้าทะเลตามล่าผลมังกรกันแต่ตอนนี้คือกูต้องรีบก่อนเพราะว่ามันเกิดแล้วนะครับเกาะนั่นเองผมต้องรีบไปก่อนนะครับ ทุกคนก่อนที่มันจะหายนั่นเองนะครับ คนที่เข้ามาดูเนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้นี่ขอ ห้าสิบ ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก่อนที่ผมจะไปตีบอสเนี่ยใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปตรงที่ตีบอสเลยดีกว่านะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วแหละนะครับ ต้องรีบไปตีก่อนที่เขาจะตีกันเสร็จนะครับ ถ้าถ้าไปถึงแล้วตีกันเสร็จทำไงวะนี่ เอ้า เอ้า ตีเสร็จแล้ว อะไรวะ เฮ้ย เกินไปอะเปล่า ก็สวัสดีนะครับ ดีๆมันก็หายไปแล้วนะครับ เราน่าจะมาช้าเกินไปนะทุกคน ถือว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ แต่ผมเลยจะลองหาดูอีกเว้ยว่ามันจะมีหรือเปล่า แต่ว่าน่าเสียดายสุดๆเลย กว่ากูจะหาได้ มึงหายต่อหน้ากูเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยเรามาดูที่เซิร์ฟถัดไปเลยดีกว่านะครับ Umarubuxshop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass rate สี่จุดห้า ถึง rate เจ็ดจุดห้า และระบบ วี ไอ พี Server มีถึง rate หก และยังมีรับกดผลปีศาจแบบ auto ที่จะเข้ารหัสคุณผู้ชมเนี่ยอย่างรวดเร็วเลยนะครับ มีระบบรับกด game pass ด้วยนะครับ ที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ game pass ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ และมีบริการมากมายนะครับ อีกในเว็บนะ คุณผู้ชมก็สามารถไปดูได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมร้าน Umarubuxshop ครับผม หากใครกำลังหาร้านสุ่ม wallet และสุ่มรหัสต้องร้านนี้เลยนะครับ คนดู BedZone ดอท เน็ต นะครับ การสมัครสมาชิกคุณผู้ชมก็สามารถเชื่อมกับเฟซหรือว่าจะสมัครเองก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็จะเลือกสมัครเองนะครับ ผมก็จะสอนเติมเงินในระบบอั่งเปาเพื่อเอาเงินไปสุ่มของนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการเติมตามรูปตามขั้นตอนภายในเว็บเลยนะครับ คนดู แล้วก็ให้เรานำลิงก์ที่ได้มาใส่เพื่อเป็นการเติมเงินนะครับ ตอนนี้ผมก็เติมเงินมาแล้วนะครับ คนดูก็จะมีทั้งสุ่ม wallet สุ่มของ Free Fire สุ่มของ Roblox นะครับ ผมจะมาเล่นสุ่ม wallet คูณสองนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับ รอบแรกผมได้มาเป็นหนึ่งถึงเก้าเครดิต เดี๋ยวผมจะสุ่มรอบสองเลยนะครับ เฮ้ยเราได้มาหนึ่งร้อยนะครับทุกคน ตอนนี้เครดิตผมก็เหลืออยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะสุ่มอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะได้อะไรนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทักเพจเลยแล้วกันนะครับทุกคนว่าผมได้อะไรนะครับ ผมก็จะให้ข้อมูลกับแอดมินเขาไปนะครับ และแอดมินเขาก็ทำการเติมให้เราเลยนะครับคนดู ตอนนี้แอดมินก็ได้เติมให้เราแล้วนะครับ ผมใครอยากเล่นลิงก์เว็บอยู่ข้างล่างเลยนะครับ ผมทุกคนครับ ในตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้เจอเกาะแล้วนะครับ คือประมาณว่ายังไม่เจอหรอก แต่ว่าคือมันมีเกาะขึ้นมาแล้วนะครับ ในตอนนี้ผมเนี่ยต้องลองไปที่เกาะก่อนนั่นเองเว้ยว่ามันมาหรือยังนั่นเองนะครับ โดยทางนะครับจะอยู่ข้างหน้านะทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันอยู่เกาะไหนนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่เคยตีเหมือนกันใช่ไหมเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเกาะมันบอกว่าให้เราตรงไปนะครับ โอเคผมจะลองอย่างนี้เป็นระยะระยะแล้วกันนะครับ ในตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่เกาะแล้วนะครับไม่รู้ว่าเจ้าทะเลตายไปหรือยังนะคนดูแต่คือเรามาเจอเกาะแล้วนะครับอันนี้เราไม่มั่นใจว่ามันมีเจ้าทะเลหรือเปล่านะครับหรือว่าโดนเปิดไปแล้วหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะคนดูครับอุ้ยอยู่นู่น นี่นี่กูตาถั่วหรือตาบอด <gasps> ยังไม่มีใครตีเลยเกินไปหรือเปล่าโอ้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 ทุกคน โอ้ผมจะตายว่ะเฮ้ย นี่คืออันนี้คือโซโล่เลยนะเนี่ยทุกคนครับโอเคผมต้องพยายามตีไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกน้องมาช่วยละกันแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาช่วยได้หรือเปล่านะเว้ยทุกคนโอเคแต่ว่าผมจะไม่ยอมตายเด็ดขาดเลยเพราะว่ามันไกลสุดๆเลยนะทุกคนครับตอนนี้เราก็ตีเข้าไปหนึ่งแสนนะเฮ้ย กูจะแตกเกินไปแล้วเกินไปแล้วโอเคเราไปเรียกน้องมาก่อนนะครับ ตอนนี้น้องผมมันกำลังแบบว่าเล่น จี ที เอ อยู่นะครับแล้วผมก็ขอลองไปตี จี ที เอ เอ้ยตี จี ที เอ บ้านมึงสิตีเจ้าทะเลก่อนนะครับเฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนมีคนจะไปแล้วเว้ยทุกคนครับก็ถือว่าแจ่มเลยนะคือในแชทเนี่ยผมเห็นแล้วว่าเขาเขียนว่าเจ้าทะเลอยู่ไหนทำไมแบบว่าน้องๆไม่เติมกันล่ะครับมันแค่สี่สิบห้าบาท เติมที่ไหนนี่เลยนะครับ Umarubuxshop นะครับก็รับเติมกด game pass ด้วยนะครับ Legacy Post แค่ราคาสี่สิบห้าบาทนะครับทำไมไม่ซื้อลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับตอนนี้นะครับผมเห็นแบบลางๆละแบบว่ามีแบบฟินิกซ์มาช่วยเว้ยทุกคนเออแล้วก็มีอีกคนนึงด้วยนะครับผมเชื่อว่าเขาคือความหวังของผมแน่นอนเว้ยผมเนี่ยคิดว่ายังไงพวกนี้มันก็จะไม่ทำให้พี่เนี่ยผิดหวังเลยนะครับโอเคแต่ว่าก่อนอื่นคือกูต้องไปถึงก่อนนะก่อนจะโมนะโอเคนะทุกคนโอเคนะครับคือรู้สึกเหมือนคนเนี่ยกำลังตีอยู่เลยเว้ยเขาบอกอะไรพีใช่ไหมทุกคนแล้วมันอะไรตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยทุกคนครับนี่นะครับเราต้องปาร์ตี้ให้หมดเลยนะครับนู่นนะครับมีคนกำลังไปด้วยเป็นลูฟี่เกียร์สี่นั่นเองนะครับก็ <laughs> กระจอกเราเล่นเราเล่นผมไม่รู้นะว่ามันโหดหรือเปล่าแต่ว่าเห็นคนใช้เยอะนั่นเองนะครับ นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงเกาะแล้วนะครับ แล้วก็มีคนกำลังตีอยู่เลยนะผมต้องทำการตีก่อนเว้ยตอนนี้เลือดบอสมันเหลือเท่าไหร่วะทุกคนเฮ้ยบอสโอ้โหเลือดหายไปเยอะเลยนะเนี่ยทุกคนโอเคเราต้องช่วยเขาตีก่อนนั่นเองนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตตีสักครู่นั่นเองนะครับทุกคนเพื่อไม่การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรา speed คลิปไปเลยดีกว่านะครับผม อ่าฮ่ากูโดนเด็กกระโปกตี โหโดนฆ่าเฉยเลยว่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอลองนั่งเรือไปดีกว่านะครับเผื่อเรือมันจะเร็วกว่ามังกรอะไรอย่างงี้นะ อันนี้คือไม่รู้เลยนะครับทุกคนว่าอะไรมันเร็วกว่ากันกันแน่ แต่คือตอนนี้นี่แน่ๆเลยคือกูโดนตีตายเว้ย คืองงมากๆเลยนะครับทุกคน โอเคแต่ว่าเราต้องรีบไปก่อนนะครับ เรือผมไม่รู้ว่ามันเร็วหรือเปล่านะ แต่ว่าเอ้ยมันก็เร็วนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปที่เกาะนั้นอีกรอบเลยดีกว่านะครับ คือมีคนฆ่าเรานะ ผมไม่รู้ว่าเขาเข้าใจผิดว่าเราเนี่ยไปตีเขาหรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้คือมันขึ้นว่า in combat นะครับ ผมก็น่าจะไปตีเขานะครับ จนเขาเข้าใจผิดหรือเปล่านะครับ น่าจะประมาณนั้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าคือตอนนี้ต้องรีบไปเลยนะครับ คือเมื่อกี้เลือดบอสมันเหลืออยู่สี่ล้านนะครับทุกคน คือถ้าเราไปช้าเนี่ย เราจะอดเว้ยนะครับทุกคน เออ อย่างน้อยเนี่ยไปให้มันเหลือสักล้านหนึ่งยังดีนะครับ เราก็ยังตีได้ใช่ไหมโอเค แต่ว่าเราไปก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้นะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงที่เกาะแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเขาตีกันเสร็จหรือยังเว้ย แต่ว่าดูเหมือนน่าจะเสร็จแล้วนะครับ หรือเปล่าวะ เออ ดูเหมือนจะเสร็จแล้วนั่นเองนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปข้างในเลยดีกว่านะครับ เอ้ย เอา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 เอ้ย เอาเอาทุกคน ผมได้มาเป็นผลนี้นะครับ เออ มันคือผลอะไรอ่ะ ผมได้มาสิบเอ็ดเจมด้วยนะครับ เอาแล้วกูตาย แต่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าได้มาตั้งสิบเอ็ดเจมเลยนะครับทุกคน คือเราเนี่ยจะใช้ปั๊มเจมก็ได้นะเว้ย เออ ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงที่สุ่มผลแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มเลยดีกว่า กูขอสักตาผลแบบจำๆอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเป้า แม่งไม่ได้ผลกระจอกกระจอกนะครับ โอเค แต่ก็ถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำหน่อยละกัน มันมีที่สุ่มสีผลมังกรไหมทุกคน ผมจะมาสุ่มเลยนะ โอเค ตอนนี้สุ่มไปแล้วนะครับ เรามาดูเลยว่าเราได้สีอะไร อู้ อ้าว ได้สีน้ำเงิน ก็แบบว่าทีเดียวจบอะครับ พอพอ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรดีนอกจากการสุ่มสีมังกรนั่นแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอห้าสิบไลค์ด้วยนะสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ไปละครับ เจอกันฮะ